สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่องหมอมีบ้านนาสะใภ้ตุรกีค่ะ คลิปนี้นะคะบิ่มจะมาเล่าประสบการณ์ค่ะของตัวเองของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติทั่วโลกนะคะ ที่เขาเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีค่ะทุกคนก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้นะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่จะมาเที่ยวตุรกีค่ะทุกคนก็จะได้เป็นการเตือนภัยไปด้วยนะคะ มาเที่ยวตุรกีเนี่ยจะได้ไม่แบบเออตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ วันนี้สรุปมาทั้งหมด เก้า ข้อด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ บิ่มเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายท่านนะคะที่มาเที่ยวที่ประเทศตุรกีน่าจะเคยมีประสบการณ์ทางด้านการโดน taxi scam นะคะ ไม่ควรที่จะเรียก taxi ตามท้องถนนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรียก taxi ตามท้องถนนเนี่ย โอกาสที่เราจะโดน scam เนี่ยในรูปแบบของ taxi scam เนี่ยจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเราเรียก taxi ตามท้องถนนนะคะที่ไม่ใช่แบบเออที่ป้ายจอดรถ taxi โดยเฉพาะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่เปิดมิเตอร์นะคะ ยิ่งถ้าเห็นชาวต่างชาตินะคะ เขาก็จะไม่เปิดมิเตอร์นะคะ หรือไม่ก็จะบอกว่าเออมิเตอร์เสีย คิดราคาเหมาให้เราว่าเออถ้าจะไปจุดเนี้ยเหมาไปราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งแน่นอนเลยราคาที่เขาคิดเนี่ยก็ต้องสูงกว่าราคาปกติแน่นอนนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะ สอง สาม สี่ เท่าตัวเลยนะคะที่เราจะต้องจ่าย วิธีหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นวิธีที่เราก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือจะชอบพาเราเนี่ยขับอ้อมขับวนไปวนมานะคะ ให้แบบระยะทางที่ไกลขึ้นนะคะก็มีอีกหนึ่งวิธีค่ะทุกคนเป็นวิธีที่ไม่แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวนะคะแม้กระทั่งคนตุรกีก็โดนด้วยกันเองนะคะ เวลาที่เราจะจ่ายเงินนะคะ ทุกคนต้องสังเกตแบงค์ของตัวเองดีๆ ถ้าสมมุติเราจะจ่ายแบงค์ห้าสิบลีลานะคะ เวลาที่เรายื่นให้เขาแล้วเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนธนบัตรได้แบบชั่วพริบตาเดียวเลยค่ะ เราแทบจะไม่รู้เลยนะคะว่าเขาเปลี่ยนแบงค์เนี่ย แล้วเขาก็จะเหมือนเออเปลี่ยนเป็นแบงค์ห้าลีลา แล้วเขาก็จะแบบบอกว่าเออเนี่ยคุณเพิ่งให้ห้าลีลานะ เออเราก็อาจจะแบบอ๋อเราให้ไม่ครบเราก็ต้องให้เขาอีกแบบนี้นะคะ คือเราต้องระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าเราจะให้แบงค์อะไรเนี่ยเราก็ทวนก็ได้เนาะบอกว่าเนี่ยให้แล้วนะมีแบงค์นี้แบงค์นี้แบงค์นี้ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้สังเกตเนาะแบบว่ารีบจ่ายไป เอออาจจะได้เสียเยอะกว่าที่ตัวเองต้องได้จ่ายนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือเรื่องของผู้ชายขายซิมิตนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการ scam ของคนตุรกีนะคะเชื่อว่าใครมาเที่ยวตุรกีน่าจะรู้จักขนมปังชนิดนี้ก็คือซิมิตนะคะ ก็จะเป็นวงกลมมีงารอบๆนะคะเขาจะเรียกซิมิตแล้วมีผู้ชายขายซิมิตเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนตามรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขายพวกขนมปังพวกซิมิตแล้วก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขาจะมีถาดใหญ่ๆนะคะแล้วก็ข้างในก็จะมีซิมิตวางไว้บนหัวแล้วก็เดินไปรอบๆโดยเฉพาะเดินไปตาม แหล่งท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเยอะๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ วิธีการ scam ของเขานะคะ ก็คือเขาจะแกล้งล้มค่ะทุกคนแกล้งล้มแกล้งเป็นลมค่ะเขาจะทำให้เรารู้สึกสงสารเขาอะค่ะแล้วก็เหมือนอยากให้เราแบบช่วยเหลือแบบบริจาคเงินอะไรเขาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครเห็นนะคะบิ่มว่าไม่ต้องเข้าไปใกล้เลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องไปตกเป็นเหยื่อของการ scam ของเขานะคะ ทุกคนเนาะต้องระวังนะคะ ที่ตุรกีมันจะมีเอกลักษณ์มากเลยค่ะ จะมีคนน่ะขัดรองเท้านะคะ แล้วก็การขัดรองเท้าของเขาเนี่ยเขาจะมีแบบเครื่องเงินเครื่องทองอะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์ถือเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ นี่จะเป็นการ scam ที่ popular มาก แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเตือนเยอะมากๆเลยนะคะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเออเนี่ยเขาโดน scam พวก shoe shiners เนี่ยค่ะ คนที่แบบขัดรองเท้านะคะ โดน scam แบบเยอะมาก โดยเฉพาะที่อิสตันบูลค่ะ เพราะว่าที่อิสตันบูลเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็คือผู้คนเยอะค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะนะคะ วิธีการของเขานะคะ รูปแบบเดิมเลย รูปแบบเดียวที่คนส่วนใหญ่จะมาแชร์ให้กันฟังนะคะ ก็คือจะแกล้งทำแปรงหล่น
จะแกล้งทำแปรงหล่น
พอนักท่องเที่ยวต่างชาติเห็น พอใครเห็นน่ะ ถ้าเราหยิบแปรงให้เขานะคะ เขาจะรู้สึกขอบคุณมากเลยอะค่ะ ทุกคนแบบว่าเออขอบคุณมากๆเลยคุณช่วยเหลือฉันมาเดี๋ยวฉันขัดรองเท้าให้ เราจะไม่มีจังหวะที่จะปฏิเสธเขาเลยค่ะ เขาจะแบบ insist เราจะยัดเยียดแบบว่าอยากขัดรองเท้าให้เป็นการตอบแทนนะอ่ามาเดี๋ยวขัดรองเท้าให้อะเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะทุกคนพอขัดเสร็จนะคะเขาก็จะเรียกเงินจากเราค่ะทุกคนแล้วก็เรียกสูงมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ให้เขาก็จะแบบโวยวายหรือแบบเออไม่พอใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราเป็นชาวต่างชาตินะคะทุกคนมันจะมีความรู้สึกแบบไม่อยากมีเรื่องไม่อยากพูดไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะไรแบบนี้นะคะคนส่วนใหญ่เขาก็จะยอมยอมไปอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอในกรณีแบบนี้นะคะ เราสามารถป้องกันตัวเองได้นะคะ ถ้ามีใครมาโยนแปรงแบบต่อหน้าหรืออะไรไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปสนใจเลยนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการ scam ที่แบบยอดฮิตมากที่แบบ popular มาก แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติโดนบ่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นที่อิสตันบูลนะคะ ถนนที่แบบเออ popular มีคนเยอะๆพวกถนนทักซิมหรือว่าจะเป็นสถานที่ที่แบบเออนักท่องเที่ยวไปเยอะๆนะคะ อย่างตัวบิ่มเนี่ยบิ่มเห็นบ่อยนะคะขัดรองเท้าที่แถวบ้านบิ่มก็มีนะคะ แต่ว่าในรูปแบบพวกนี้บิ่มไม่เคยเจอแบบ scam หรืออะไรนะคะ ก็จะเป็นการขัดรองเท้าธรรมดานะคะ ทุกคนก็มีทั้งแบบ scammer แล้วก็มีทั้งเขาทำมาหากินกันจริงๆนะคะ พวก scammer เนี่ยเราก็อย่าไปตกเป็นเหยื่อของเขานะคะ ข้อต่อมานะคะก็จะเป็น restaurant scam นะคะ ก็จะเป็นการ scam ในร้านอาหารนะคะ ก็สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ บิ่มก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย keep in mind ไว้เลยเนาะเก็บไว้นะคะ เป็นข้อมูลเนาะถ้าใครมาเที่ยวตุรกีจะได้ไม่ต้องโดน scammer เหล่านี้นะคะ เวลาที่เราจะเข้าไปร้านอาหาร เราต้องเช็คราคาอาหารก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าอาหารที่เราจะสั่งเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยราคาต่างกันเท่าไหร่นะคะ ต้องดูไว้นะคะทุกคน ถ้าไม่มีราคาเนี่ยโอกาสที่เขาจะ คิดราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยคิดราคาที่ไม่เป็นไปตามราคาปกติเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เราก็ควรที่จะเช็คราคาหรือถามราคาจากพ่อค้าก่อนนะคะว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งอาหารไปเลยสั่งโน่นสั่งนี่นะคะ พอถึงเวลาเรียกเก็บเนี่ยเขาสามารถเรียกเก็บเราเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เท่าจากราคาปกติได้เลยมันมีอาหารบางประเภทนะคะ ที่เราสั่งแล้วเนี่ยมันจะมีเครื่องเคียงพร้อมมาด้วยนะคะ คือแบบเสิร์ฟพร้อมกันแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แต่ว่าอาหารบางอย่างเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมี ซึ่งบางร้านอาหารนะคะเขาอาจจะแบบเสิร์ฟอาหารที่เราไม่ได้สั่งมานะคะ ซึ่งเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาให้ฟรีไหม มันแบบมันรวมกันในอาหารที่เราสั่งหรือเปล่านะคะ พอเวลาเรียกเก็บเงินเนี่ยเราก็ต้องจ่าย extra นะคะ เราก็ต้องจ่ายค่าอาหารเพิ่มนะคะ ทั้งทั้งที่เราไม่ได้สั่งนะคะ วิธีการนะคะทุกคนเราก็ต้องถามเขาก่อนเลยว่าเนี่ยฉันไม่ได้สั่งอาหารตรงเนี้ยมันเป็น extra ไหม คุณให้แบบ including ไหม หรือว่ามันรวมกับอาหารที่ฉันสั่งนะคะ หรือว่าต้องจ่ายเพิ่ม ถ้าต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็ไม่เอานะคะ บอกว่าไม่เอาไม่ได้สั่งแบบนี้เนาะ ก็คือเราต้องถามเขาก่อนว่าอะตรงเนี้ยเนี่ยมัน including ไหม มันรวมกับอาหาร main food ที่เราสั่งหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้เจอกลับมาตัวเองเลย อันนี้เจอมากับตัวเองเลยนะคะ นั่นก็คือเวลาที่เราสั่งอาหารนะคะ อาหารที่เราสั่งเนี่ยเป็นไซส์อะไรอะค่ะ ไซส์เล็กไหม ไซส์กลาง หรือว่าไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเราสั่งไปแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะจ่ายเงินค่ะทุกคน เขาก็จะเขียนบิลมาให้เราว่าราคาอาหารเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตด้วยว่าบิลที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ย เขาเขียนไซส์อะไรและราคาเท่าไหร่นะคะ ตรงกับราคาที่เราเช็คก่อนที่เราจะสั่งไหมนะคะ บางคนพ่อค้าหัวหมออะค่ะ เขาใส่ราคาไซส์ใหญ่ให้เราเลย ทั้งๆที่เราไม่ได้สั่งไซส์ใหญ่นะคะ ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน ใส่เล็กๆน้อยๆราคามันก็เปลี่ยนแล้วนะคะ อันเนี้ยบิ่มก็เคยเจอมากับตัวเองเลยอะแม้กระทั่งเราได้บิลมาแล้ว เราต้องเช็คบิลก่อนนะคะทุกคนว่าเอ้ยเนี่ยราคาอาหารเนี่ยมันใช่ไหม แล้วก็ ไซส์อาหารต่างๆเนี่ยมันตรงกับที่เราเคยสั่งไหมนะคะ ต้องสังเกตดูเนาะ เพราะว่าเออบิ่มเจอบ่อยเลยนะคะ ตรงเนี้ย ข้อต่อมานะคะก็จะเป็นการเข้ามาผูกมิตรกับเราแล้วอยากให้เราซื้อของของเขานะคะส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นตามที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกตลาดแกรนด์บาซ่าแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นที่ขายของที่ระลึกจะเข้ามาพูดคุยค่ะชวนเราคุยแบบเออมาจากประเทศไหนเป็นยังไงบ้างชอบตุรกีไหมคือมาพูดคุยกับเราแบบเป็นมิตรมากๆเลยนะคะทุกคนจนทำให้เราแบบสบายใจที่จะคุยด้วยค่ะแล้วเขาก็จะแนะนำโน่นนี่นั่นให้เราแบบว่าเออซื้อของนี่ไหมนะคะแล้วก็ลองดื่มชาตุรกีหน่อยไหมหรือเขาก็จะให้แบบโลคุมเราเหมือนสั่งของหวานสั่งชาสั่งกาแฟตุรกีแบบนี้มาให้เรานะคะคือดูแลเราดั่งพระเจ้าเลยนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นเทคนิคของเขานะคะซึ่งถ้าใครหลงเข้าไปในบทสนทนาของเขาแล้วเนี่ยจะออกตัวยากมากเลยค่ะทุกคนเราจะไม่มีโอกาสปฏิเสธเขาเลยนะคะคือพอเขาดูแลเราเยอะๆแบบนี้นะคะเราก็จะเกรงใจ แล้วเหมือนเขาจะกดดันเราทางอ้อมให้แบบซื้อของที่ร้านค้าของเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งเวลาที่เราแบบเออดื่มชาเข้าไปแล้วดื่มกาแฟเข้าไปแล้วเราต้องซื้อของที่ร้านเขาแบบนี้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยระวังนะคะทุกคนระวังตัวเนาะถ้าเข้ามาในรูปแบบนี้นะคะนั่นก็คือเขาหวังอะไรจากเราแล้วแหละไม่มีใครที่แบบเออจะมาผูกมิตรกับเราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะก็ต้องระวังนะคะ อันนี้จะเป็นการ scam ที่ มีคนออกมาเตือนค่อนข้างเยอะเลยนะคะในกลุ่มคนไทยในตุรกีนะคะหรือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เขามาเที่ยวที่ตุรกีแล้วเขาก็จะมาโพสต์เตือนภัยว่าเขาเจอประสบการณ์ตรงนี้ตรงนี้นะคะให้ระวังตัวไว้นะคะ Night Club Scam เนี่ยเป็นหนึ่งในการ scam ที่ค่อนข้างโดนเยอะมากนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในถนนที่แบบ popular นะคะพวกทักซิมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เพราะว่าโซนที่แบบมีไนท์คลับมีบาร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เขาจะมาในรูปแบบของการพูดคุยค่ะเป็นมิตรอีกแล้วเนาะคนตุรกีเขาเป็นมิตรนะคะซึ่งก็เป็นมิตรจริงๆก็มีนะคะเพื่อหวังผลเนี่ยก็มีเยอะนะคะชวนเราคุยถามโน่นนี่นั่นมาจากไหนเป็นยังไงบ้างเที่ยวเป็นยังไงจนเราแบบเออสนุกที่จะคุยกับเขาแล้วก็แบบเออเขาชวนไปดื่มต่ออย่างเงี้ยนะคะพอเราไปกับเขานะคะทุกคนเขาก็จะพาเราเข้าร้านสั่งเบียร์สั่งไวน์สั่งอะไรที่มันราคาสูงๆนะคะมาดื่มด้วยกันแต่พอเขาสั่งไปเรื่อยๆดื่มไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเหมือนขอตัวไปห้องน้ำอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็หายตัวไปเลยค่ะแล้วเราก็ต้องได้มาจ่ายมาเคลียร์ซึ่งบางครั้งนะคะบางคนน่ะโดนหลอกไปเกือบแบบเออห้าร้อยดอลลาร์พันดอลลาร์แบบนี้ก็มีนะคะทุกคนการ scam ในรูปแบบนี้ค่ะเจอบ่อยมากๆของชาวต่างชาตินะคะมันก็จะมีในกรณีที่เราโดนหลอกไปแล้วเนี่ยเราจะบอกทางร้านนะคะว่าเนี่ยเราโดนล่อลวงมาโดนหลอกมาแบบนี้ทางร้านเขาไม่ฟังนะคะทุกคนคุณต้องจ่ายนะคะต้องจ่ายให้หมดด้วยถ้าไม่จ่ายเนี่ยเขาก็จะมีการ์ดนะคะมาแบบบังคับคุณทางอ้อมแล้วก็ต้องจ่ายให้หมดนะคะ ซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะคะทุกคนสรุปเลยข้อนี้ถ้าเรามาเที่ยวคนเดียวนะคะ ไปไหนมาไหนคนเดียว แล้วมีคนมาชวนคุยชวนไปโน่นชวนไปนี่นะคะ คืออยากให้ทุกคนนะหลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยกับคนแปลกหน้านะคะ ถ้าเราไม่รู้จักยิ่งถ้าเขาเข้ามาเป็นมิตรผูกมิตรเลยแบบอะไรที่มันแปลกๆนะคะ ทุกคนต้องระวังตัวไว้นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นการ scam อีกวิธีหนึ่งที่บิ่มโดนนะคะ แล้วก็ไม่ชอบมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็คือพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำหอม แล้วก็ขายดอกไม้ตามท้องถนนนะคะ ยิ่งตามสถานที่ท่องเที่ยวดังๆนะคะ คนเยอะๆแบบนี้ค่ะ จะมีคนมาเดินขายน้ำหอมค่ะ แล้วก็มีคนมาเดินขายดอกไม้ดอกกุหลาบพวกนี้จะเห็นบ่อยเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขามาในรูปแบบนี้นะคะ เขาอ่ะจะชอบยัดเยียดให้เราค่ะ เราแบบคือเราจะปฏิเสธน่ะแทบจะไม่มีโอกาสปฏิเสธเลยนะคะ ถ้าเป็นพ่อค้าขายน้ำหอมนะคะ เขาก็จะมาแบบในรูปแบบของเออลองดมดูไหม พอเราเผลอหยิบหรือเผลอคุยกับเขาแล้วนะคะ เหมือนโอกาสที่เราจะออกมามันค่อนข้างยากมากเลยค่ะทุกคน เหมือนเขาจะตื้ออยู่อย่างนั้นนะคะ โอกาสที่เขาจะขายน้ำหอมให้เราแล้วก็ ยัดเยียดน้ำหอมให้เรานะคะ แล้วก็ขายในราคาที่สูงมากๆเลยอะค่ะ ก็ตรงนี้ต้องระวังมากๆนะคะ ขายน้ำหอมเนี่ยบิ่มยังไม่เคยเจอนะคะ แต่ว่าขายดอกไม้ค่ะทุกคน ขายดอกกุหลาบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ มายืนขายดอกกุหลาบ เขาจะยื่นดอกกุหลาบให้เราก่อนดอกนึงค่ะ ก็จะเป็นวิธีการของเขานะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่ยื่นให้ธรรมดานะคะ เหมือนยื่นใส่มือให้เลยอะค่ะ คือเราแบบพยายามจะเอามือแบบหนีไปแบบนี้เขาก็จะยื่นให้นะคะทุกคนแบบยัดเยียดแบบน่าเกลียดมากเลย คือถ้าเข้ามาตื้อในรูปแบบแบบนี้นะคะ ปฏิเสธไปเลยแล้วก็เดินหนีเลยนะคะ คือเขาจะตื้อมากๆเลยค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปพูดคุยกับเขาเลยค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะจะตื้อมากๆเลยค่ะ ทุกคนตื้อจนเรารำคาญนะคะ เราต้องแบบเออรีบเดินหนีเลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปรู้สึกเสียใจกับเขานะคะ ว่าเออเขาขายของไม่ได้แบบนี้นะคะ ข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่แปดค่ะทุกคน ข้อที่แปดแล้วนะคะ จะจบแล้วเนาะ ข้อนี้นะคะก็คือ police scam อ่า fake police scam ค่ะทุกคน เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ เป็นวิธีการ scam เลยนะของพวก scammer นะคะ ก็คือแต่งตัวเป็นตำรวจปลอมตัวมาค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนที่แบบเออ popular เนี่ยค่ะ สถานที่ยอดฮิตเนาะในประเทศตุรกีนะคะ เขาจะเลือกกลุ่มเป้าหมายคือเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็แต่งตัวเป็นชุดตำรวจ เขาก็จะมาโชว์ว่าเนี่ยเขาเป็นตำรวจ แล้วก็อาจจะโชว์บัตรโน่นนี่นะให้เราเชื่อเขานะคะว่าเขาเป็นตำรวจจริงๆ ซึ่งมันอาจเป็นบัตรปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะถามเราค่ะว่าเรามาจากไหน ไปทำอะไรหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอเช็คพาสปอร์ตหน่อย หรือแม้กระทั่งขอดูกระเป๋าเงิน เขาจะทำเป็นกระบวนการค่ะ อาจจะมีตำรวจปลอมคนนึง แล้วก็มีคนแบบเฝ้าระวังอีกคนนึงอยู่ห่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเราแบบหยิบออกมาแบบเนี้ย อีกคนนึงเขาจะวิ่งเอากระเป๋าเราไปเลยนะคะทุกคน โอกาสที่เราจะโดนมิจฉาชีพนะคะ วิ่งราวกระเป๋าเนี่ยสูงมากนะคะ คือข้อนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่า มีใครก็แล้วแต่นะคะมาขอดูพาสปอร์ตเรากระเป๋าเงินนะคะไม่ควรที่จะหยิบออกมาให้เขาดูเด็ดขาดนะคะถ้าให้แนะนำนะคะการถ่ายเอกสารพาสปอร์ตแล้วก็ติดตัวไว้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะว่ามีกรณีแบบเออเราต้องโชว์พาสปอร์ตจริงๆนะคะเราก็สามารถเอาพาสปอร์ต ที่เราถ่ายเอกสารเนี่ยให้เขาดูได้นะคะแต่ห้ามเอาพาสปอร์ตตัวจริงหรือว่ากระเป๋าเงินออกมาเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับชาวต่างชาตินะคะที่มาเที่ยวเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนมิจฉาชีพ scam เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะคะต้องระวังตัวไว้นะคะ ไม่ควรที่จะซื้อ ticket ซื้อตั๋วซื้อบัตรทัวร์ตามท้องถนนตามตอกตามซอยที่เขามายืนขายแบบนี้นะคะโอกาสที่เขาจะขายตั๋วหรือว่า ticket พวกนี้ในราคาที่สูงมากให้เรานะคะทุกคนก็ไม่ควรที่จะซื้อนะคะควรที่จะไปซื้อตามจุดบริการที่เขาขายตั๋วหรือว่า ticket ที่เขามีในออฟฟิศให้นะคะทุกคนควรที่จะไปซื้อที่นั่นนะคะจบลงไปแล้วนะคะทุกคนประสบการณ์การโดน scam ที่ประเทศตุรกีนะคะไม่ใช่เฉพาะประสบการณ์ของบิบนะคะเป็นประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวหลายๆคนทั่วโลกเลยนะคะที่เขามาแชร์เตือนภัยให้ในกลุ่มท่องเที่ยวในประเทศตุรกีนะคะก็บิบได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้นะคะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวตุรกีแล้วเนี่ยมีประสบการณ์โดน scam นะคะไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ที่บิ่มไม่ได้พูดลงในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์นะคะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองได้นะคะว่าโดนอะไรมาบ้างในประเทศตุรกีนะคะเพื่อมีเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาหาข้อมูลพวกนี้นะคะได้มาอ่านได้มาดูเนาะก็จะได้แบบระวังตัวนะคะถ้าเกิดจะมาเที่ยวประเทศตุรกีนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ